เดี๋ยวรออาจารย์สอน
ที่เห็นนี่คือ ช่อดอกของกาแฟนะคะ พันธุ์โรบัสต้าหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยว สวยมากเลยค่ะทุกคนคะ แหมไม่เคยเห็นสวนกาแฟ มาถึงที่เลย ค่ะ โอ้โหช่อพวง ระยะเลยนะคะเนี่ย โอ้โห